รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการวาไรตี้
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน 3 โลก
ใน3 โลก
3แซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ย
อ่ะ พร้อมหรือยัง 3 4 เดี๋ยว
เดี๋ยว พร้อมอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูเพื่อนด้วย
อ่ะ
พร้อมอะไรอ่ะ
เอานี่ไม่พร้อมไม่ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะ นางแซ่บครบรสมากนางทำได้ทุกอย่าง
เหรอ อะไรที่ว่าทุกอย่างคือยังไง
คือนางจะตลกก็ได้ นางจะร้ายก็ได้ นางจะเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
โอ้ยครบรถขนาดนี้แล้วคิวก็แน่นแล้วนี่คือได้มารายการเรา
ใช่
เอาพร้อมสิต้องพร้อมแล้ว
ไปพบกับนางเลยนะคะ คุณเบลล่ารานีแคมเปญค่ะ
เย้
ไอ้จ้ามาซอยปีแน่ โอ้นี่อีปีอีปี
ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะ
ปูนี่อีปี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 เกือบตาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้แบบเมื่อกี้ไม่ได้
ทำไมเพลงมันเป็นเพลงเปิดตัวคืนนี้เหรอ เพลงเปิดตัวเขานะ
คุณ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณเป็นคน request คุณจะมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้
คือที่จริงอ่ะเขาบอกว่าอยากจะมาให้
ยังไง
featuring กับแม่ชม
เอ้ยเอาสิเอาสิ
งั้นแม่ชมต้องสอนแล้วล่ะไอ้จ๋า
เฮ้ยเหมือนเขาทำในหนังอะ ไอ้จ๋าคืออะไรอ๋อเพลง
มาซอยปีเน
อ๋ออย่างงี้อ๋อต้องพลิกด้วย
เงี้ยแล้วก็ปูหนีบอีปี
ไม่กำไว้ อย่างงี้
อีปีอีปีอีปีแซบไรแต่ท่อนล่าง
เออ
ท่อนล่างต้อง coordinate ด้วย
ค่ะ
ปูหนีบอีปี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 แซบไร
เฮ้ยอย่างนี้เหรอ เฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยทำไมดูทำไม่ขัดเขินเลยวะ
แต่เบลล่าได้นะเบลล่าก็
ทักษะออนยังไม่ทำสักแอะนึงเลยอ่ะ
ทำไมแม่อู้อ่ะ
ข้างบนได้ข้างล่างไม่ไหวจริง
แม่ก็มั่วๆไปแม่ก็มั่วๆ
เฮ้ย ลองทำนะ
อ่ะได้ได้อ่ะ
ไป
ไอ้จ้ามาซอยปีแน่
ต้องทำหน้าแบบชมด้วยนะ
ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปีอีปี
ยังไม่จบ
อีปีเจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอีปีอีปี
ชอบหน้าชมมาก
เฮ้ยทักษะออน
อีปีแน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
ไม่เอาไม่เอา
แม่ทำหรือเปล่า
ไม่ท่าไม่เท่าไหร่ชอบหน้าเขามากเลย
นิ่มพูดเลยอ่ะว่าทำไมนิ่มต้องมาอยู่กับคนร้ายกาจอะไรพวกนี้
โอ๊ยนิ่ม
อ้าวตกลงนี่เป็นนิ่มมาเหรอคะ
นิ่มไม่เข้าใจเลยอ่ะค่ะ
นิ่มทุกคนเขาจับเธอได้หมดแล้ว
ทุกคนรู้เหรอคะ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ถ้าพี่เอมานะคะอยากได้พี่มินก็เอาไปเลยเพราะว่านิ่มคิดว่าพี่เวียเป็นของนิ่มค่ะ
อ่ะงั้นฉันให้โอกาสคุณทำการแสดงใหม่ปรับอารมณ์ปรับ inner ตัวเองใหม่นะ
อ๋อเหรอคะ
สมมุติว่าเพลงในเรื่องเนี่ยไม่ใช่โป๊ป แต่ว่าเป็นพี่เวียนะคะอ่ะ5 4 3 2 action ใหม่เอาใหม่
คนเขารู้กันทั้งวงการแล้วนะว่าเธอเป็นคนยังไงอะ
เป็นคนยังไงอะคะ
คนที่ไม่ใช่ของเธอมันก็ไม่ใช่ของเธอ
เออ
จัดการเลยค่ะ
เร็วค่ะ
หล่อนค่ะหล่อนเกี่ยวอะไรจ้าหล่อนเกี่ยวอะไร
ผิดผิดผิดเขาบอกให้ห้ามอย่าค่ะอย่าอย่า อย่าทำอะไรนิ่มเลยนะคะ
เดี๋ยวจัดการเองค่ะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวนะทักษะออนตบฉันว่ะ
เป็นเกียรติ
เดี๋ยวนะ
อ่านบทผิดเมื่อกี้
โอ้ยฉันอินละครคุณมากเลยนะคะฉันดูถึงตี 4เลยนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดิฉันก็ดูย้อนหลังดูย้อนไปมาโอ้ยนี่คือตอนนี้ที่เราออกอากาศก็คือว่าจบแล้ว
จบแล้ว
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
feedback ดีค่ะก็ดีใจมากๆที่ทุกคนชอบเรื่องนี้ก็คือได้แสดงแบบที่ไม่เคยได้แสดงมาก่อนก็คือตาบอด
อ๋อ
อืม
นอกจากเรื่องบทบาทแล้วยังเป็นการกลับมาพบกันกับพี่โป๊ปซึ่งทุกคนรอคอยมากคู่นี้
ใช่ค่ะ โอ้ยดีก็ลุ้นค่ะลุ้นว่าคนจะยังเหมือนติดภาพจากเรื่องเก่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ละครจบนะคะแต่ว่าเรื่องเมาส์ในกองยังไม่จบ
อ่า
อันนี้แม่ครัวและคนในกองถ่ายเนี่ยเขาแอบกระซิบมาบอกว่าเวลาที่เบลไปกองเนี่ยจะต้องพกสิ่งนี้เสมอเลยคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
อะไร
ก็คือ
น่ารักเชียว
ปิ่นโตเหรอ
ปิ่นโตค่ะ
คุณเอาไปจากบ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาอาหารไปส่วน
แล้ว
คือคุณเอาอาหารไปทานที่กองถ่ายใช่ไหมคะ
ตัว
ปิ่นโตเปล่าเก็บข้าวกลับบ้านเก็บข้าวกลับบ้าน เรารักโลกไงมันจะ food waste มันเหลือทุกวันอยู่แล้วเราก็เลยใช่แล้วก็
อ๋อยายเราก็เอากลับ
อืม
กับข้าวกองอร่อย
โอ้ยนี่แม่
อ่า
ค่ะ
ครัวเขาต้องรักมากเลยนะ
แต่กองพี่นกกับข้าวอร่อยจริง
ใช่แล้วก็คุณแม่เขาทำไม่ค่อยทำกับข้าวค่ะทำกับข้าวไม่เป็นเอาข้าวกลับไปฝากที่บ้าน
โอ้
กินได้ทั้งครอบครัว
นี่คือเคล็ดลับ ฐานะร่ำรวยของเบลล่ารานีก็คือเอาข้าวกล่องจากกองไปฝากครอบครัวที่บ้าน
ค่ะ เราตัดต้นทุกอย่างที่เป็นต้นทุนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช้คำว่าครอบครัวได้เลยบางทีญาติมาก็คือได้กินทั้งบ้าน
อ๋อ แล้ว
นี่นอกจากปิ่นโตแล้วนี่ยังมี
มีอีกเหรอ
อุปกรณ์เวลาไปกอง
เอาทุกคนเวลา
เล่าดีกว่า
เดี๋ยวหนูถือเอง
ไปกองจะต้อง
ว่ามีอะไรบ้าง
ก็ได้หนูถือเอง
เนี่ยมีพัดลม
อันนี้หนูภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ
ดิฉันช่วย คุณแอฟคุณถือถูหนึ่ง
มา
พัดลม
อย่างงี้
ช่วยกัน
นะแล้วช่วยกันทำงาน
อุปกรณ์ยอดฮิตตามกองนะ
เฮ้ยอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
มันยืดได้หดได้ก็คืออุปกรณ์ออกกอง
ขอโทษนะเอาสเปร ย์
กันยุงอะไรอย่างนี้หยูกยาต่างๆใครเป็นอะไรบอกเบลเบลมียาทุกอย่างจะบอกว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆอ่ะมัน
ทั้งหมดจะอยู่ในนี้ อ๋อยามีครบ มีทุกอย่างนี่
คือ
จะอยู่ในนี้
อะไร
อะไรคะ
ยาเขียว
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ เอาไว้ไล่ยุงเหรอป่ะ
เอาไว้ดมเนี่ยแหละค่ะแบบ
หรือไง
ในขอ
อ๋อมัน
ทั้งวัน
ดมหน่อยดิ
ใช้ได้หลายอย่าง
เฮ้ยมันหอมนะ
ใช่อันนี้คือติดมากขาดไม่ได้วัน
คือทุกคนจะรู้เลยว่าอยู่
อืม
ไหนไม่มีรู้สึกไม่มั่นใจ
นี่ควรทำจำหน่ายเองนะจริง
ก็จะเห็น
ได้ปะ
ๆได้ดีแล้ว
ยี่ห้อรานี
เออลาดเห็นแล้วได้เลย
ก็จะเห็นเบลล่าดมอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เออเห็นแล้วเนี่ยถ่ายโฆษณาเสร็จละเรียบร้อยเลย
ชอบมาก
แต่ที่รู้มาก็คือคุณเบลล่าเขาเอาหงอาหารนะคะกินได้ทุกอย่างยกเว้นของดิบ ปลาดิบก็ไม่กิน
อืม ใช่ค่ะหนูพยายามแล้วจนสุดท้ายคือ เออเอาเข้าเว็บให้หนูเถอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันกินไม่ได้มัน
อ๋อเหรอเออ
texture มันหยืดๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเข้าใจ
อ่ะ
ค่ะ
หรือไม่ชอบกลิ่นหรือเปล่า
แต่ก็แต่ดีประหยัดชอบ
ประหยัดนะคะ
แต่อันนี้ไม่แพงนะเห็ดสตอ
มันกลิ่นฉุนน่ะกินได้อย่างเดียวคือ
อ๋อคุณไม่กินเหรอคุณไม่
เดี๋ยวนะส
ไม่
กิน
ตอได้แต่ว่า
กินค่ะ
อ๋อ
เห็ดก็เหม็นเหรอ
เห็ดก็เหม็นค่ะกินได้อย่างเดียวคือทรัฟเฟิล
เอาเหรอ โอ้โห
อ๋อ ที่กลิ่นนั้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เลือกได
กลิ่นทรัฟเฟิล้ได้
อันนั้นคือแบบ I love
นี่
อ๋อเนี่ยรู้มาว่าชอบทานขนมครก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ดูน่ารักดูเหมาะกับเขานะ
แบบขนมครกร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยตอน
อ่า
ร้อนๆอ่ะ
แต่เดี๋ยว
เช้า
เพราะฉะนั้นวันนี้อยากทานร้อนๆเนี่ยวันนี้เราเลยจัดเซตทำขนมครกมาให้ถึงที่นี่เลย
นี้หาอร่อยอร่อยยาก
ว้า
ค่ะ
ว
เหรอ
ได้ทานแบบร้อนๆกันเลย
โอ้โหเราก็เนรมิตนะคะเตาขนมครกเลยเชิญค่ะทุกท่านล้อมวงค่ะล้อมวง
ค่ะ
อาแม่ในฐานะมีประสบการณ์
ส่วนผสมมันจะมี2อันอันที่อยู่ข้างล่างกับอันที่อยู่ข้างบน
ค่ะ
คือตัวกับหน้าอันนี้หน้า
เวลาหยอด เวลาหยอดตัวก็จะต้องเหลือที่ไว้ให้หยอดหน้านิดนึงก็ประมาณ3
แล้วยังไงต่อนะคะ
ใน 4อย่างนี้ไหม
แก่ไปเป็นแม่ค้าขนมครกได้แล้ว
ปกติชอบทานหน้าอะไรคะ
อืม original เลยค่ะ
ไม่ใส่อะไรเลยใช่ไหม
เหมือนกันชอบกินเปล่าๆเนาะกินกะทิแบบอร่อยๆเนาะ
ใช่ อืมหอม
เนาะเนาะแม่เรนูเขาเรียกลูกค้าไงนะตอนนั้นน่ะ
พี่จ๋ากินขนมไหมจ้าหวานหวานอร่อยอร่อยเลยจ้า
โอ้โห โอ้โห
เจยแจวเจยแจวก็เคยคิดจะทำขนมเหมือนกันนะคะ
โอ้คุณ เหรอ
โอ้แบบจะเปิดแบรนด์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ขนมไทยงานละเอียดจริง
ช่วงโควิดเหรอ เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ จริง
อ่า
ๆว้าว
ได้อยู
โอ้
แล้วหน้ามันสุกไปยัง
ว้า ว
หน้ายังไม่สุกเอาใหม่
หน้ายังไม่สุกนะ
จะดู
คุณแล้วคุณจะไปเที่ยว ยิงนกตกปลาอะไรกันอีกเมื่อไหร่เนี่ยขึ้นเขาอ่ะ
ยังไม่มีกำหนดเลยตอนนี้ทำงานรัวๆเลยค่ะ
เหรอ
อืม
คุณไปดำน้ำอย่างนี้
ใช่ค่ะเป็นมิติใหม่มากของชีวิตเลยอะ
เป็นสิ่งที่คุณอยากทำหรือคุณผู้ชายเขาอยากทำแล้วเราก็ติดสอยห้อยตามอย่างนี้
อยากจะบอกว่าความจริงคุณผู้ชายอ่ะไม่อยากทำเพราะว่าเขาเป็นคนที่อินอะไรง่าย
อ่า
แล้วเขาก็แบบ
กลัวถล่ำใช่ไหม
ใช่กลัวถลำจะอินกับอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแต่ว่าคือเขาว่ามีงานที่จะต้องไปดำน้ำต้องมีใบอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยได้
โอ้โห อ่าอ่า อ่า
เนี่ยฉันว่าอัน
ทำการนัดแนะกันว่าเออ
เนี่ยได้แม่เอาจุ่มน้ำมันดิแม่
เออ
ไปเรียนด้วยกันละกันแต่ที่จริงเมลอ่ะเป็นคนกลัวน้ำมากเลยพี่แม่สมัยก่อนนะเพราะ
เอา
เหรอ
ว่าเคยจมตอนเด็กๆแล้ว
อันนี้หน้าปะ
อ้าวเหรอ
ก็เลยหลอนแต่ว่าเป็นคนที่มีงานใต้น้ำเยอะมาก
คิดว่าใช่ อันนี้คือเล็กกว่า
อ่า
เออก็เลยอยากจะสู้กับตัวเอง
โอ้ยเก่งอ่ะ
ไปเรียนดำน้ำมันซะเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณก็เลยสอบผ่านไปพร้อมกับคุณผู้ชายด้วย
ใช่ก็ตอนนี้ได้ขั้น advance
เฮ้ย
อ่า
ดูจาก ท่าทางแล้ว
ค่ะ
ซื้อกินกันเถอะค่ะ
ซื้อกินดีกว่าเนาะ
ฉันว่าเราไปทำอย่างอื่นกันเถอะเราแบบ
แล้วคุยเรื่องความรักเขาไปเลยนะ
ดูดิ
ดีไม่คุยได้ไงอ่ะใช่ป้า
อ่ะ
ช่วงหน้าค่ะช่วงหน้า
จบที่ภาพผลงานเราไหม
อ่ะ
เนี่ยเหรอ
จบขนมครกอันสวยงาม
นี่คือเหล่านางเอกทำมาได้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาคุยกันเรื่องความรักเต็มๆเลยค่ะ
ยินดีเลยอ่ะ
คือคุณแม่เก็บไว้หมด
แม่เก็บไว้
เก็บไว้หมดค่ะ
ต้องเป็นชุดโปรดไหม
ก็ใส่ชุดเดรสค่ะ
สวัสดีราณีเขาจะไม่ร่ำลามากนักนะเพราะว่าเราอาจจะเจอกันอีกก็ได้
พี่เวียเขามีแบบมีหึงมีหวงอะไรบ้างไหมคะ
บางคนแบบมาแอบชอบเอาของมาให้แล้วเขาก็ตีกันเอง
นี่ไง
เฮ้ยจีบก่อนเอออย่างเงี้ย
เขาไม่เคยเห็นตอนที่คุณ love scene กับพี่โป๊ปเลย
หนูก็ไม่ดูของเขาค่ะ
อ๋อเหรอ
หนึ่งในนั้นก็มีทริปที่ได้ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของพี่เขามาแล้วด้วย
ก็ไปขอนแก่นค่ะนี่คือครั้งแรกในชีวิตใช่
อ๋อเหรอ เหรอถ้าย้อนการที่เขาเข้ามาจีบเราเนี้ยสไตล์เขาเป็นไงฮะ